สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา บอกวิธีการเปลี่ยนหรือว่าถอดไฟสำหรับส่องป้ายทะเบียนนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับผมเราก็ปิดเบรกเกอร์ก่อนทุกครั้งเลยนะครับ เพื่อปิดระบบสายไฟทุกอย่างจากนั้นนะครับเราก็มาถอด ตัวแบตออกนะครับผม
แล้วก็
เสร็จแล้วนะครับเราก็มาถอดอยู่บล็อกโดยการถอดน็อต พวกนี้นะครับผมจะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด4จุด
ถอด
การถอดอยู่บล็อกแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนะครับผม
เป็นน็อตยึดเบรกเกอร์
เป็นน็อตสำหรับยึดเบรกเกอร์เราต้องถอดออกด้วยนะครับ มาเลย นี่นะครับผม เสร็จแล้วเราจะถอดอยู่บล็อกได้ง่ายนะครับผม โอเค
แล้วก็ถอดกันตก
ต่อไปเราก็มาถอดตัว
กันตก
กันตกหรือว่าตัวแหลกที่เขาให้มานะครับผมคู่กับตัวรถ
แล้วก็ไล่ถอดน็อต
ต่อไปนะครับ ไล่ถอดน็อต เฟรมนะครับผม นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด2ฝั่ง
งัดยากเหมือนกัน ค่อยๆนะ
เนี่ย ต้องค่อยๆในการถอดออกนะครับผมเพราะเป็นส่วนที่เปราะบาง เสร็จแล้วนะครับผม
น็อตยึดชิ้นดำ
น็อตยึด ตัวนี้ด้วยนะครับ น็อตตัวนี้มันหันหัวเข้าไปข้างใน ต่อไปถอดตรงนี้ต่อ
สองข้างอันนี้
ค่อนข้างอาจจะต้องรื้อทั้งรถเลยนะครับผมรื้อเฟรมทั้งรถเลย
อีกข้างนึง
แล้วก็ด้าน ใต้นะครับผม ก็จะรื้อ หลุดไปแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมัน
อ๋อ เนี่ยต้องรื้อถึงข้างหน้าเลยนะครับ
กิ๊บนี่ย้อยหายนะ กิ๊บตรงนี้
ตัวนู้นตัวนู้น
ย้อยหาย
นั่นน่ะ
นี่ครับมีน็อตซ่อนตัวนี้ งัดไม่ดีแตกเลยนะ มีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้
อีกฝั่งหนึ่งครับผม
พอถอดน็อตแล้วก็ล้างมาข้างหน้า เขี้ยวมันจะอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เนี่ยเขี้ยว ฝังอยู่ข้างหน้า ที่ต้องถอดเพราะว่ามันมีน็อตฝังอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็แงะครับ ค่อยๆแงะเอาครับ ค่อยๆแงะนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้เขียว ได้ก็ อ๋อลืม
ยังมีใต้นี้
ตัวนี้ครับ
มีใต้อีก นี่
นี่ครับ ไอตัวนั้นไม่เกี่ยว นี่ครับมีตัวนี้ นี่ครับ ไขน็อตถ้าจะเอาออกดึงปลั๊กตัวนี้ออก
ตัวนี้
ปลั๊กที่มีสองเส้น ก็ไขน็อตออกมา จะมีน็อต ตัวนี้ ดึงออกไปเลย
เรียบร้อยครับผม นี่ครับเราก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับผมเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น เรียบร้อยครับ การใส่ประกอบก็คือเหมือนย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้เราก็ทำการ ถอดทั้งตัวรื้อเฟรมแล้วก็ตัวต่างๆเลยที่สามารถเช็คได้ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับผมตัวกล่องควบคุมนะครับตัวสายไฟระบบตรงนี้ต่างๆนะครับผมก็สามารถใช้คลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะครับ นี่เลย โอเคครับขอบคุณครับ
มีแค่นี้นะครับเด็ก